ครับก็หลังจากใช้ฉีดชุดดอกนะครับ บวกอะโทนิกนะครับ จิ๊บครับทำให้ขั้วเขายาวขึ้นนะครับ ทุเรียนกบชายน้ำนะครับ ปีแรกจากไร่ประณิตานะครับ ก็เริ่มจะเป็นมะเขือพวงใหญ่แล้วนะครับ ก็ยังมีร่วงอยู่นะครับ บางทีอาจจะเพี้ยไฟลงยังไม่ได้ฉีดฟิโฟนิลนะครับ ใส่นะครับ หรือน้ำไม่พอก็เป็นได้เพราะว่าที่สกลนคร แดดร้อนมากนะครับนี้ขั้วหลุดนะครับ นี่ครับหล่น ดอกหล่นร่วงลงมานะครับ เมื่อวานนี้ฉีดชุดดอกนะครับ ชุดดอกก็ใช้ EV 4 24 26นะครับ ชุดดอกทุก10 วันนะครับ ของป่าแสวงการเกษตรนะครับ ยังมีร่วงอยู่นะครับ ก็มี ที่กัดดอกนะครับ มีแมงมากัดนะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับกลางคืนมาก็ไม่ได้ลงมาตรวจนะครับ มีขั้วยาวขึ้นนะครับ หลังจากใช้จิ๊บ ครับผสมนะครับ ชุดฮอร์โมน ก็ผสมอะโทนิกด้วยนะครับ วันนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็พามาชมนะครับทุเรียนกบชายน้ำนะครับ ระยะเป็นมะเขือพวงเริ่มจะใหญ่เลยนะครับ ขั้วเขาเริ่มยาวขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ฉีดทุก10 วันนะครับ ชุดดอกนะครับ ของป่าแสวงการเกษตร EV 4 24 26นะครับ แล้วก็ชุดดอก สารจับใบนะครับวิบวับนะครับ ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะจับไหมนะครับ แต่ชุด ก็ยาวมากนะครับชุดดอกนะครับ ก็เริ่มสวยแล้วนะครับ ถ้าไม่ร่วงก็คงจะติดลูกให้ได้ชิมนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ